วันนี้ยายเงินจะพาทุกคนมา ดูเตาเผาถ่านแบบโบราณ นี่ ปกคลุมไปด้วยขี้เถ้ากับขี้วัว แบบนี้จะมีควันเยอะ ใช้ควัน ควันลมไล่ยุงให้วัวพอดี เหมือนจุดไฟไล่ยุง ลมไปทางนั้นพอดีเลย นี่จะเป็นต้นไม้ต้น ผักสะเดา ต้นมะขามเทศ แบบนี้ ไม่ต้องหั่นไม้ ย่อย เอาแบบ ยาวๆใหญ่ๆแบบนี้ก็จุดได้ สุกหมด เผาแบบสมัยก่อน รถเยอะจังเลยวันนี้ เสียงดันเสียง รถลากดิน เห็นไหมคะจุด ไฟเผาถ่านตรงนี้แล้วก็ควัน ไล่ยุงให้วัวพอดี มาถ่ายบ้านลุง มาชมวัว นี่เก็บฟางไว้ให้วัว วัวตัวนี้ เดิมทีเป็นของยายเงิน แต่ยายเงินขายต่อ ขายต่อมาให้ลุงเลี้ยง อันนี้ก็จะเป็นวัวตัวเมีย มาอยู่กับคนอื่นนี่โตไวอ้วน อ้วนท้วนสมบูรณ์ ตรงโน้นจะปุด จุด ไฟเผาถ่าน ไล่ยุงไล่แมลงวันให้วัว มาดูคอกตรงนี้ก่อน วัวยายเงิน ที่ถ่ายให้ชมบ่อยๆ ตรงนั้นนะที่มีสองตัว นี่ก็ตัวหนึ่ง
มามันกินวะ
ฮะ ตัวดำ
จับเบ็ดมาได้ตัว
ไอ้ยัง
เบ็ดขังไว้นี่หายไปเลย ขาขาบดีนั่นน่ะเบ็ด พอไปไหน
วัวตัวอ้วน
แปดเลย
มาอยู่มาอยู่กับบ้านลุงแล้วตัวอ้วน ตัวนี้ก็ ตัว ของยายเงินตอนนั้นนะมีสีดำตัวน้อยแล้วก็ตัวนี้ มาอยู่ตรงนี้ยังไม่ถึงเดือน อ้วนลุยเลย วันนี้อากาศแดด ร้อนมากเหมือนฝนจะตกมีแต่ก้อนเมฆ พามาชมวัว ก็วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ